คือซี้นหมู คือซี้นนั่น เหมือนเนื้อหมู เนื้อไก่เนี่ย แต่มันเป็นเต้าหู้เนาะ เอาไปกินกับน้ำพริก กินกับข้าวก็แล้ว กินกับข้าวเหนียวอันปั้นหนึ่งก่อนไปเฮ็ดงานเนาะ สวัสดีจ้า พบพ้อกับสาวผู้ไทย ไทยนคร นครพนมจ้า มื้อนี้ เจ้าเอ๋ย อยากกินอันส้มๆ ของเปรี้ยวปาก ส้มตำเจเนาะจ้ะ ส้มตำ ตำใส่มะขาม ซีอิ๊ว แล้วก็น้ำมะนาว เกลือเนาะ แซ่บเกา นี่ ข้อยมีสินค้าใหม่มานำเสนอ เนื้อแห้งเจเนาะ ข้อยสิเอ็ดขาย เด้อ ถ้าซื้อคือเนื้อแห้งอะ แต่เพื่อนๆ คือเนื้อแห้งบ่ เวลากินเข้าไป เคี้ยวเข้าไปเหมือนเนื้อแห้ง กินกับข้าวเหนียวได้เนาะ ข้าวสวยได้ กินกับน้ำพริกได้เนาะ ถ้าใครแบบว่าอยากกินเจ อยากกินลองดู สั่งหนูได้นะคะ แต่มันเป็นเต้าหู้เนาะ แล้วก็ไก่ย่าง เหลือไม้นึง อันนี้ก็เนื้อเจเนาะ มันคือน้ำตำบักหุ่งมะ เดี๋ยวอันนี้ก็เอาผักชีลาวเนาะ เอามาแต่บ้านสวน คือเนื้ออีหลีพวกเจ้า แซ่บ เดี๋ยวลองสั่งไปกินเบิ่งเนาะ แซ่บ อันห่อละ 100 ได้หลายเด้ แต่มันไม่ใช่เนื้อเนาะ มันเป็นเต้าหู้ ใครอยากได้สนใจทัก เอาไปกินกับน้ำพริกแม่นหยังก็ได้ ถ้าใครอยากกินเจเนาะ อยากให้ลองเอาไปกินเบิ่งฮะ แซ่บ คนกินเจ คนไม่กินเจก็กินได้เนาะ มันเหมือนเนื้อนี่ แซ่บ เอาไปกินกับน้ำพริก กินกับข้าวเหนียวเนาะ ก่อนไปเฮ็ดงานแล้วแลง แล้ววันก่อนทำงานตอนเช้า ข้อยสิจี้เบิ่งกันดู มันเหนียวคือซี้นหมูคือซี้นนั่น เหมือนเนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ย แต่มันเป็นเต้าหู้เนาะ เอาไปกินกับน้ำพริก กินกับข้าวก็แล้ว กินกับข้าวเหนียวอันปั้นหนึ่งแต่ก่อนไปเฮ็ดงานเนาะ มันย่อยง่าย ย่อยง่ายกว่าเนื้อ นะ ขออนุญาตใช้มือเด้อคลิปนี้ เนี่ย ข้อยไม่กิน ไม่กินแต่เฮิงเลยตำบักหุ่ง มื้อนี้คือเยอะ ผู้หญิงเนาะ รอบเดือนจะมา แซ่บค่ะ อันนี้ก็งาม งาม งามค่ะ เนาะ เอามาจากบ้านสวน ลองค่อยถ่ายคลิปมันนะ แซ่บคัก แคบหมูเจก็มีเนาะ เดี๋ยวค่อยสิเอ็ดออกมาขาย กำลังดูโรงงาน กำลังดูอะไรผลิตอยู่เนาะ อันนี้ขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวสิผลิต มีคนถามเข้ามาเนาะ เดี๋ยวแพ็กเกจเสร็จ จะเอามาให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ย เอาแห้ง ใส่ตู้เย็นไว้กินไม่นาน เอาออกมาก็เหมือนใหม่ๆ ไม่เหม็นไม่อะไร ไก่ย่าง เหลือไม้หนึ่ง คือไก่ค่ะจนว่า โอ้ยขออนุญาตใช้มือ คือเนื้อไก่บ่ โอ้ยเจ้า น่ะ เหมือนเนื้อ มันเป็นเต้าหู้แซ่บ แซ่บ นานๆกินครั้งนึง แต่ก็ยังมีเต้าหู้อยู่เหมือนเดิม ตำก็ตำเจเนาะ ตำมังสวิรัติไม่ใส่กระเทียมนะคะ ถ้าใครกินเจเทศกาลใครกินเจเนาะ กินกับข้าวแล้ว กับผักเยอะๆเนาะ น้ำพริก กินกับลาบ ผักอันนี้กินกับลาบก็แซ่บแซ่บ เนื้อ โอ้ยแล้ว ก็ แซ่บ กินง่ายอันนี้ไม่มีกลิ่นเต้าหู้ เหมือนเนื้อเลย เหมือนเนื้อค่ะเพื่อนๆ เหมือนเนื้อหวานแต่แบบ มันย่อยง่ายกว่า พวกเนื้อนะกินแล้วสบายท้อง สบายท้องกับกัน ใครอายุเยอะแล้วเนาะ